เชื่อได้ว่าหลายๆคนเนี่ยคงต้องเคยตกเป็นเหยื่อของเรื่องเหล่านี้แบบไม่รู้ตัวแน่ เพราะเชื่อเลยไหมครับว่าในยุคที่ข้าวยากหมากแพงอะไรแบบนี้นะมันก็ไม่ใช่มีแค่เรานะครับที่จะต้องมาประหยัดทางผู้ค้าขายสินค้าต่างๆที่เขาจะมาสูบเงินจากเราเนี่ยเขาก็ต้องปรับตัวเช่นกันครับเพื่อที่จะสูบตังค์จากเราให้ได้มากขึ้นกว่าเดิมว่างั้นเถอะซึ่งรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับก็จะขอนำเพื่อนๆมาดูกับแผนการต่างๆเหล่านี้เองที่บรรดาผู้ขายสินค้าหรือว่าห้างต่างๆนะครับเขาได้สรรหามาเพื่อจะแอบรีดตังค์จากเพื่อนๆไปแบบไม่รู้ตัวนะครับที่เมื่อรู้กันแล้วเนี่ยเชื่อได้ว่าเพื่อนๆอาจจะมองโลกแห่งการช้อปปิ้งไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับหลายๆคนบอกมารายการนี้แล้วเคยมีเรื่องอะไรที่สดใสบ้างไหมมีแต่เรื่องให้มองโลกในแง่ dark ๆตลอดเลยเอาเป็นว่าถ้าใครรู้ตัวว่าชอบเรื่อง dark เรื่องจังไรแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับพร้อมกับกดกระดิ่งด้วยเด้อและแอดก็ยังมี TikTok อีกนะครับ FNDiary underscore admin ครับเอาเป็นว่าเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่ากับกลยุทธ์แรกครับหลอกลวงเราด้วยการบอกว่าราคาเท่าเดิมนะเพื่อผู้บริโภคจุ๊บจุ๊บ คือเชื่อได้ว่ากลยุทธ์นี้เนี่ยคงจะเคยหลอกใครมานักต่อนักและและเราที่บางทีหลงกลนะครับก็อาจจะชื่นชมพวกเขาไปโดยไม่รู้ตัวด้วยเพราะว่าไม่รู้ว่าถูกหลอกลองนึกดูนะครับว่ามีสินค้าอะไรบ้างที่เราได้ซื้อในยุคข้าวยากหมากแพงแต่มันกลับไม่ขึ้นราคาเลยที่เจ้าของบริษัทนะครับเขาก็ได้ออกมาบอกว่าเราได้ตรึงราคาเอาไว้เพื่อผู้บริโภคนะซึ่งถ้าเพื่อนๆเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับแอดก็อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งดีใจไปครับให้เราลองเช็คอะไรบางอย่างดูเสียก่อนว่าจริงอยู่ครับที่ของมันอาจจะราคาเท่าเดิมแต่ถ้าว่าปริมาณของล่ะมันเท่าเดิมหรือเปล่าเนื่องจากว่าคนขายสินค้าทั้งหลากหลายนะครับเขาจะรู้ว่าเราเนี่ยมักใช้ความสนใจกับราคาของสินค้ามากกว่าครับแต่ว่าไม่ค่อยมาสนใจหรอกว่าของในสินค้าในซองนี่เนี่ยมันจะมีใส่ให้มากี่กรัมหรือว่ากี่ออนเขาก็เลยสามารถเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้แหละครับแต่ถึงแม้ว่าจะมีผู้บริโภคบางคนรับรู้ถึงทริคนี้แล้วนะครับส่วนใหญ่นี้เนี่ยเราก็มักจะเลือกจ่ายของที่มีราคาเท่าเดิมแต่ว่ามีขนาดเล็กลงมากกว่าที่จะยอมควักตังค์มากขึ้นเพื่อจ่ายซื้อของในปริมาณเท่าเดิมนะครับที่ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อเรื่องนี้เนี่ยก็ลองเก็บห่อขนมอะไรที่มันมีเขียนระบุปริมาณไว้ครับและมาดูซิว่าอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้านี้เนี่ยปริมาณมันจะเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าอันนี้คือแอดพูดได้เพราะเคยลองทำมาแล้วเพราะส่วนตัวเนี่ยแอดเป็นคนชอบสะสมห่อขนมที่พอเวลาผ่านไปเอากลับมาดูอีกทีเนี่ยปริมาณมันลดลงจริงๆครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่นช็อกโกแลตยี่ห้อ Snickers กับ Mars ที่อังกฤษนะครับยกตัวอย่างบ้านเราไม่ได้บ้านเราบอบบางมันเคยมีการลดปริมาณช็อกโกแลตลงถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับที่แบบถ้าเอาห่อมาเทียบกันนี่จะเห็นได้ชัดเลยหรือสิ่งที่แอดไม่ต้องพูดแต่หลายๆคนก็คงจะรู้กันดีนั่นก็คือเหล่ามันฝรั่งทอดกรอบทั้งหลายแหล่ครับที่บางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจ่ายตังค์ไปเพื่อซื้อมันฝรั่งหรือว่าซื้ออากาศในซองนะหรือจะเรียกแบบแฟนซีหน่อยว่าก๊าซไนโตรเจนก็ได้อะเพราะว่าถ้าอากาศธรรมดานี่เดี๋ยวมันจะทำให้มันฝรั่งนุ่มนิ่มไปเขาก็เลยต้องฉีดพวกก๊าซไนโตรเจนนี้เข้าไปนะครับ ที่พอมันทำให้ซองมันพองๆตุงๆใช่ไหมคนก็ดูไม่ออกครับว่าข้างในนี้เนี่ยมันมีมันฝรั่งลดลงไปเท่าไหร่ไม่เหมือนกับช็อกโกแลตที่แบบลดปุ๊บคนรู้ปั๊บ โดยปัจจุบันเขามีการสำรวจนะครับว่าค่าเฉลี่ยส่วนใหญ่และไอ้มันฝรั่งที่ใส่มาในซองเนี่ยมันจะมีเยอะเท่าไหร่ครับคำตอบก็คือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่อากาศล้วนๆซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะเคยได้ยินประโยคนี้ใช่ไหมครับว่าที่เราได้ใส่อากาศเข้าไปในนั้นเยอะนะก็เพราะว่าเราเป็นห่วงใยผู้บริโภคไม่อยากให้ผู้บริโภคได้กินมันฝรั่งที่แกะห่อออกมาแล้วมันถูกกระทบกันจนแตกเราก็เลยได้ใส่อากาศเข้าไปเพื่อกันกระแทกนั่นเอง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับมันกลับตรงกันข้ามเลยเพราะว่าถ้าหากมีอากาศอยู่ในซองนั้นมากเท่าไหร่นะครับมันก็จะทำให้มันฝรั่งนี้เนี่ยมีโอกาสแตกได้เยอะครับเพราะว่ามันมีชายคนหนึ่งที่เขาชื่อว่าเฮนรี่ฮาร์กรีฟนะครับเขาก็เริ่มสงสัยไอ้เรื่องอากาศนี่แหละมานานแล้ววันหนึ่งนะครับชายผู้นี้เนี่ยก็เลยได้ทำการทดลองดูเลยคือเอาอากาศนะครับได้อัดลงไปในซองมันฝรั่งต่างๆดูแล้วก็แบ่งเป็นแบบซองที่อัดอากาศลงไปซองละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ้างหลังจากนั้นนะครับเขาก็เอาขึ้นรถไปแล้วก็ทำการขับรถซิ่งวนไปให้ทั่วเลยครับเพื่อจะดูซิว่าซองอากาศเอ้ยซองมันฝรั่งไหนได้รับการกระทบกระเทือนมากที่สุดนะครับผลปรากฏก็คือยิ่งซองไหนมีอากาศเยอะครับโอกาสที่มันฝรั่งจะแตกมันก็มีมากเท่านั้น ดังนั้น give me back my potato chip แต่ถ้าว่าเท่านั้นยังไม่พอครับคือนอกจากที่บริษัทเหล่านั้นเขาจะสามารถลดปริมาณของลงได้นะครับสิ่งที่เขายังจะสามารถหาประโยชน์ได้ก็คือเขาจะแปะป้ายครับว่าเขาลดน้ำตาลแล้วก็ลดไขมันลงได้เท่านู้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์น้ำตาลน้อยลงอะไรแบบนี้ซึ่งก็แน่แหละฮะเองลดของปริมาณลงน้ำตาลมันก็ต้องลดน้อยลงตามนะสิ แต่นอกจากการที่เขาจะลดปริมาณแล้วนะครับมันก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เพื่อนๆรู้และอาจจะทึ่งไปเลยนั่นก็คือไซส์ที่ใหญ่กว่าก็ไม่ได้หมายความว่าของเขาจะเจ๋งเสมอไปนะซึ่งอันนี้แอดไม่ได้พูดถึงไส้กรอกนะครับแต่แอดพูดถึงอาหารฟาสต์ฟู้ดที่เขาเรียกกันว่าเฟรนช์ฟรายนั่นเองซึ่งมันก็เป็นหนึ่งในเมนูคลาสสิกที่ร้านอาหารขยะหลากๆร้านเนี่ยเขาต้องมีติดเอาไว้ในเมนูใช่ไหมครับ ที่ส่วนใหญ่นี้เนี่ยมันก็จะมีมาให้เลือกถึงสามไซส์ครับก็คือไซส์เล็กไซส์กลางแล้วก็ไซส์ใหญ่ซึ่งส่วนใหญ่คนเราก็มักจะน่าจะเลือกไซส์กลางกันหรือเปล่าเพราะมันจะทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเพิ่มตังมานิดหน่อยแต่ว่าได้เฟรนช์ฟรายเยอะนั่นเองแล้วแบบซองที่เขาใส่ให้ไซส์กลางนี่นะมันก็ดูมีคลาสมากกว่าเฟรนช์ฟรายพวกซองเล็กเป็นโขคือซองเล็กส่วนใหญ่มันจะเป็นซองกระดาษกากๆไงแต่ถ้าหากเพื่อนๆมารู้ความลับนี้แล้วนะครับเพื่อนๆอาจจะมองซองไซส์กระดาษไซส์เล็กนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ เพราะว่ามันได้มีการทดลองมากับหลายๆเจ้าแล้วไปหาดูใน YouTube ได้นะที่เขาค้นพบว่าการที่เราได้สั่งเฟรนช์ฟรายซองเล็กมานะครับมันจะสามารถทำให้เรากินเฟรนช์ฟรายได้เยอะพอๆกับซองกลางเลยซึ่งสาเหตุที่ว่านี้นะครับมันก็มาจากไอ้ซองเล็กเนี่ยมันเป็นซองกระดาษเนี่ยแหละเพราะว่ากระดาษกากๆนะครับมันจะสามารถเปลี่ยนรูปแบบได้ตามขนาดเฟรนช์ฟรายที่ใส่เข้าไปไงทางร้านนะครับเขาก็เลยจำเป็นจะต้องใส่มันฝรั่งลงไปให้มันเต็มซองครับเพื่อให้ดูว่าเนี่ยใส่มาจริงๆนะหลอกตาเราไม่ได้ว่างั้น กลับกันครับไอซองที่มันเป็นขนาดไซส์กลางเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะทำมาจากกระดาษแข็งที่แบบขึ้นรูปสวยงามสามารถตั้งกล่องได้อะไรได้อย่างนี้เลย แต่ถ้าว่าเบื้องหลังความสวยงามนั้นนะครับมันก็ได้ซ่อนความ dark อยู่คือมันจะสามารถบดบังได้ครับว่าไอ้เฟรนช์ฟรายที่ได้ใส่มาในภาชนะนี้เนี่ยมันยัดไม่เต็มหรือเขาจะยัดสิ่งที่เรียกว่าอากาศลงไปเพิ่มได้นั่นเองซึ่งโอเคล่ะถึงแม้บางทีเราสั่งไซส์กลางมันก็อาจจะได้ปริมาณเยอะกว่าไซส์เล็กแต่ก็เยอะกว่าเพียงนิดหน่อยเท่านั้นนะครับถ้าเทียบกับเงินที่ได้เสียไปดังนั้นครั้งต่อไปจงรู้ trick นี้เอาไว้นะครับว่าถ้าอยากกินเฟรนช์ฟรายในปริมาณเยอะๆแบบราคาถูกๆแล้วก็ให้เราสั่งเฟรนช์ฟรายเล็กๆสองห่อแทนที่จะสั่งห่อกลางครับแต่อันนี้นี่ก็ต้องระวังเรื่องแคลอรี่กับความอ้วนด้วยนะครับเตือนด้วยความหวังดีอ๋อแล้วก็เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งในการที่จะทำให้เราประหยัดแล้วก็ออมเงินได้อย่างฉลาดนะครับก็คือให้เราเข้าไปดูได้ที่ Facebook ของโรงเรียนธนาคารธกสครับเพราะว่าในนั้นเนี่ยมันจะมีเคล็ดลับต่างๆมากมายเลยที่ทุกคนสามารถนำไปปฏิบัติกันได้นะตั้งแต่กลเม็ดเด็ดในการชั่งใจเวลาเราเดินช้อปปิ้งหรือว่าวิธีการดูแลกระเป๋าตังค์ของเรายังไงไม่ให้ขนหน้าแข้งมันร่วงไปได้เยอะนะครับก็เข้าไปดูชมได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆซึ่งลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมเรื่องต่อมาครับยอมรับคุกกี้นอกจากเรื่องของกินของใช้นะครับอีกสิ่งหนึ่งที่แอดคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะหลงกลกันไปแบบไม่รู้ตัวเลยก็คือการยอมรับคุกกี้ครับคือเคยมีไหมครับเวลาที่เราเข้าเว็บไหนในสมัยนี้เนี่ยมันจะมีคำถามขึ้นมาถามก่อนครับว่า เราจะยอมรับคุกกี้ไหมแล้วก็จะมีปุ่มแบบยอมรับทั้งหมดกับไม่ยอมรับนะครับที่ถ้าหากเรายอมรับเนี่ยก็จะหมายความว่า เรานะครับจะยอมให้พวกเขาเนี่ยมาเอาข้อมูลต่างๆของเราไปเพื่อใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆไม่ว่าจะการค้าหรืออะไรก็ตามนะครับเพราะมันเคยมีประเด็นในเมืองนอกนะว่าผู้ให้บริการเว็บหรือว่าแอปพลิเคชันฟรีทั้งหลายแหล่เนี่ยมักจะแอบเก็บคุกกี้หรือว่าข้อมูลของเราไปเพื่อใช้ประโยชน์โดยไม่บอกครับ ดังนั้นเองหลังจากนั้นนะครับเขาก็เลยมีกฎใหม่ออกมาว่าห้ามผู้ให้บริการนะครับเอาข้อมูลของเราไปใช้โดยที่ไม่บอกถามก่อนเว้นเสียแต่ว่าตัวเราเองนะครับจะเป็นคนยอมรับครับดังนั้นเองในยุคนี้นะครับเราก็จึงเห็นเว็บมากมายเลยที่เขาจะมีตัวคลิกให้เลือกว่าเขาจะมาเผือกกับเราได้หรือมาเผือกไม่ได้นั่นเองซึ่งโดย common sense ธรรมดาเนี่ยก็คงจะไม่มีใครหรอกนะครับที่อยากให้เอาข้อมูลส่วนตัวของเราไปใช้ครับเราก็คงจะคลิกแบบไม่อนุญาตไปนะครับดังนั้นเองนะครับผู้บริการหัวหมอส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็เลยต้องคิดวิชาที่แยบยลขึ้นมาอีกครับเพื่อจะบังคับให้เราเนี่ยกดคำว่ายอมรับทั้งหมดให้ได้อย่างเช่นถ้าหากว่าเรากดปุ่มยอมรับทั้งหมดนะครับตัวเราก็จะสามารถเข้าไปใช้บริการเว็บไซต์ได้เลยไงแต่ถ้าหากเรากดไม่ยอมรับนะครับพวกเว็บส่วนใหญ่มันก็จะโผล่ตัวให้เราติ๊กเลือกต่างๆมากมายว่าไม่ยอมรับกฎข้อไหนอะไรบ้างที่บางทีก็มีมาเป็นสิบ สิบข้อนะครับต้องมานั่งติ๊กออกทีละอันซึ่งยอมรับมาเถอะว่าหลายๆคนก็คงจะขี้เกียจติ๊กแบบเนี้ยแล้วก็จะกดเลือกยอมรับทั้งหมดนั่นแหละครับเราก็เลยได้ติดกับของพวกเขาเลยแล้วเพื่อนๆเคยมีอาการแบบนี้ไหมครับที่แบบตั้งใจจะไปห้างเพื่อจะไปซื้อของมาอย่างเดียวขอไปแค่เวลาแป๊บเดียวสั้นๆนี่แหละแล้วเดี๋ยวจะกลับมาทำงานต่อที่บ้าน แต่พอเดินเดินไปเดินเดินมานะครับมันกลับมีของติดไม้ติดมือมาเต็มคันรถเลย คือจากหนึ่งอย่างที่ได้ตั้งใจไว้นะครับตอนนี้กลายเป็นสารพันอะไรก็ไม่รู้แล้วหรือว่าบางคนนะครับก็เดินไปเดินมาจนกระทั่งลืมซะงั้นครับลืมว่าตัวเองต้องการจะซื้ออะไรที่พอออกมาจากห้างอีกทีเนี่ยฟ้าข้างนอกก็มืดเสียแล้วเสียเวลาไปเลยทั้งวันที่พอคนส่วนใหญ่เวลาเจอแบบนี้นะครับก็มักจะคิดว่าทำไมข้าเป็นคนอย่างนี้นะซึ่งถ้าหากเพื่อนๆเป็นแบบนั้นแล้วครับก็อย่าเพิ่งโทษตัวเองไปนะเพราะตั้งแต่ที่เพื่อนๆได้เดินเข้าไปในห้างนะครับเราก็ไม่รู้ตัวเลยว่าเราเนี่ยได้ติดกับอะไรบางอย่างเขาแล้วที่มันนะครับได้ออกแบบมาเพื่อจะรีดไถตังจากตัวเราให้ได้มากที่สุดนั่นเองซึ่งอาการต่างๆไม่ว่าจะหลงลืมสิ่งของที่จะเดินเข้ามาซื้อแต่ทีแรกหรือว่าเดินจนลืมเวลานะครับเขาจะเรียกว่า Gruen Effect ครับ โดยชื่อคำนี้นะครับมันมาจากชื่อของนักออกแบบห้างชาวออสเตรียผู้หนึ่งที่ชื่อว่าวิกเตอร์กรูนนะครับซึ่งเขาได้คิดค้นวิธีในการหลอกลวงเอ้ยวิธีในการที่ทำให้เรานะครับเดินห้างอย่างมีความสุขเลยซึ่งหลังจากที่เรามีความสุขแล้วเราก็จะสามารถเปย์เงินออกจากกระเป๋าได้อย่างง่ายดายใช่ไหมครับที่เรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีกลลวงอะไรที่พวกเขาได้ใช้กันไปบ้างและเราได้หลงกลอะไรแบบนี้บ้างหรือเปล่า อย่างแรกเลยนะครับกลิ่น คือเคยสังเกตกันไหมครับว่าทำไมห้างส่วนใหญ่เนี่ยต้องเอาร้านน้ำหอมมาตั้งไว้ชั้นล่างหรือว่ามีพวกเบเกอรี่หอมๆอยู่นั่นก็เพราะว่ากลิ่นจากพวกสิ่งของเหล่านี้นะครับมันจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายซึ่งเมื่อเราสบายอารมณ์แล้วเนี่ยเราก็จะพร้อมเปย์ให้กับทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเอง แต่อันนี้ส่วนตัวนะเวลาแอดเดินผ่านห้างชั้นน้ำหอมที่ไรนี่รู้สึกบั่นทอนอารมณ์ในการช้อปปิ้งทุกทีเลยเพราะไม่ชอบกินน้ำหอมเพราะรู้สึกเหม็นและปวดหัวแต่ถ้าเป็นเบเกอรี่แล้วก็ไม่แน่นะครับเดินไปทีนี้ก็อาจจะอารมณ์ดีก็ได้ ขั้นต่อมานะครับพอเราเดินเข้ามาในห้างเสร็จเนี่ยก็สังเกตไหมครับว่าห้างส่วนใหญ่มันจะไม่มีทางเดินง่ายๆครับอย่างเช่นเวลาเราจะเดินบันไดเลื่อนจากชั้นหนึ่งไปชั้นสองเนี่ยบางทีนะครับเขาก็วางบันไดไว้ห่างกันเป็นโยชน์คือทำไมไม่วางติดๆกันให้มันเดินง่ายๆหรือห้างบางทีก็แบบออกแบบมาซะแทบจะเป็นเขาวงกตเลย ซึ่งนั่นแหละครับก็คือแผนสองของพวกเขาครับคือทำให้ห้างนี้เนี่ยเป็นเขาวงกตแล้วก็ทำให้เราลืมว่าเป้าหมายที่เราจะเข้ามาในห้างตั้งแต่แรกเนี่ยเราต้องการจะมาซื้ออะไรที่เมื่อเราหลงเสร็จนะครับมันก็จะตามมาด้วยแผนต่อมาครับก็คือการนำของต่างๆที่เราไม่ได้อยากได้ตั้งแต่แรกเนี่ยมาตั้งให้เรามองเห็นมาวางล่อตาล่อใจเราเลยเพื่อที่จะทำให้เวลาเราเห็นนะครับเราจะรู้สึกอยากซื้อของอย่างอื่นเพิ่มครับ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นไอ้ห้างสีน้ำเงินเข้มที่มีตัวอักษรโลโก้ห้างเป็นสีเหลืองนี่แหละครับซึ่งถ้าเราเข้าไปในห้างนั้นทีไรนะครับเราก็จะสังเกตได้ว่าทางเดินเนี่ยมันจะบังคับให้แบบต้องเดินวกวนคดเคี้ยวไปจนกระทั่งเราเห็นของทุกอย่างที่มีอยู่ในนั้นหมดเลยนะครับ ซึ่งไอการออกแบบแบบนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าเขาไม่ได้มีเอาไว้ใช้แค่ในห้างเท่านั้นนะ ตามร้านค้าต่างๆร้านเล็กๆเนี่ยถ้าหากเราสังเกตดูนะครับมันก็จะมีการออกแบบมาให้เหมือนเป็นเขาวงกตด้วยที่ถึงแม้ว่าบางทีเราจะรู้นะครับว่าของที่เราต้องการเนี่ยมันว่างอยู่ตรงจุดไหนของห้างครับแต่ก็เผลอไม่ได้ครับที่จะไปเหลือบมองอะไรอย่างอื่นหรือบางทีนะครับเขาก็จะมีวิธีการกวนตีนครับคือทำการเปลี่ยนจุดที่วางสินค้าอยู่บ่อยๆคือเดือนนึงก็ไปวางตรงนู้นทีอีกเดือนนึงก็ไปวางตรงนี้เพื่อที่จะทำให้เราเสียเวลามากขึ้นนะครับและพอเราเสียเวลาก็จะเกิดอะไรขึ้นล่ะเราก็จะไปเห็นของอย่างอื่นแล้วก็เผลอซื้อไปโดยไม่รู้ตัวนั่นเอง นอกจากนั้นนะครับมันก็ยังมีเทคนิคในการขายสินค้าที่เขาเรียกว่าบูล่าบูล่าอีกครับ ซึ่งจะเป็นหลักการในการวางสินค้าอย่างตั้งใจเอาไว้ตามทางเดินต่างๆแบบกองกองกันไว้ในกระบะสินค้านะครับให้มันดูเหมือนมีสินค้าเยอะๆเพื่อที่จะเพิ่มความอยากซื้อให้กับลูกค้าครับคืออันนี้ถ้าเพื่อนๆยังนึกภาพไม่ออกเนี่ยก็ให้ลองนึกถึงพวกร้านเค้กร้านขนมที่มันมีแบบเค้กเต็มตู้มองไปมองมาก็เลือกซื้อไม่หมดนะครับมาเปรียบเทียบดูกับร้านที่วางเค้กแบบจ๋องหยองจ๋องแหยงตู้นึงมีสองสามชิ้นอะไรแบบเนี้ยเราจะอยากซื้อร้านไหนมากกว่ากันฮะก็คงจะเป็นร้านที่มันจัดแบบเต็มตู้ใช่ไหม นั่นแหละฮะถ้าเรารู้สึกอย่างนั้นนะครับเราก็หลงกลเขาแล้วแล้วถ้ายิ่งของที่เอามากองไว้เนี่ยมันราคาไม่แพงอีกมันก็จะยิ่งทำให้คนที่มาเดินในห้างนะครับมีความอยากซื้อของแบบไม่คาดคิดครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่นห้างเดิมครับห้างสีน้ำเงินที่มีโลโก้สีเหลืองนั่นแหละที่ตามทางเดินของเขานะครับมันมักจะมีพวกของกิ๊กก๊อกพวกตุ๊กตาหรือว่าเทียนราคาถูกๆอะไรเนี่ยวางเอาไว้เต็มเลยครับ ซึ่งบางคนก็อาจจะคิดว่าโอ้แล้วเทียนแบบนี้ใครจะมาซื้อแต่หารู้ไหมครับว่าไอ้สาเหตุที่เขาได้วางกองกองกันไว้อยู่เนี่ยมันมีจิตวิทยาซ่อนอยู่เบื้องหลังนั่นเองทีนี้เราก็คงเข้าใจเลยนะว่าเขาหลอกกันยังไงโอ้และอีกอย่างหนึ่งที่แอดลืมพูดไปครับนั่นก็คือเรื่องเวลานั่นเองคือเคยสังเกตไหมครับว่าตามห้างส่วนใหญ่ที่เราได้ไปเดินเนี่ยมันมักจะไม่ค่อยมีนาฬิกากับหน้าต่างฮะถ้าก็ไม่ใช่ร้านขายนาฬิกากับร้านขายหน้าต่างนะนั่นก็เพราะว่าพวกเขานะครับต้องการทำให้เราหลงลืมเวลาอยู่ตลอดเวลานั่นเองเพราะว่าถ้าหากเรามองเห็นฟ้ามืดแล้วเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่าโอ๊ยฟ้ามืดแล้วต้องรีบกลับบ้านใช่ไหมแต่ถ้าหากเราไม่ได้เห็นแสงตะวันอะไรนะครับเราก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเวลามันหยุดกับที่ครับซึ่งพอเวลามันหยุดแบบนี้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็จะเดินช้อปปิ้งต่อในห้างได้แบบชิลๆนะครับนั่นเองนะฮะก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมหลายๆคนนะครับพอเข้าไปในห้างรู้สึกแป๊บๆเดี๋ยวออกมาอีกทีก็มืดละเป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆเคยหลงกลอะไรกับข้อไหนไปแล้วหรือว่ารู้ทริคอะไรที่ห้างเหล่านี้เขาใช้เพิ่มขึ้นมาอีกบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างนะครับผมส่วนใครที่มีแฟนอาร์ตนะครับก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมและวันนี้แอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อบ๊ายบาย